การขอบคุณประชาชนของคุณพิธานะคะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศล่าสุดตอนนี้ที่ลานหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะฝนตกลงมานะคะแต่ว่าด้อมส้มเนี่ยใจสู้จริงๆกลางร่มอ่ะ
ครับ
เพื่อที่จะฟังคุณพิธาปราศัยนะคะบรรยากาศล่าสุดเป็นอย่างไรติดตามกับคุณอโนไทยสกุลทองรายงานสดเข้ามาได้เลยค่ะ เชิญค่ะ
เวทีนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีในการปราศัยขอบคุณประชาชนของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะซึ่งวันนี้ก็เป็นการขอบคุณพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครนะคะที่บริเวณลานศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้นะคะตลอดช่วงเย็นเนี่ยแม้จะมีฝนตกลงมาแต่ว่าก็มีแฟนคลับนั้นเดินทางมารอให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากนะคะขณะเดียวกันการส่งสัญญาณของคุณพิธาบนเวทีปราศัยในวันนี้ยังคงพูดถึงการเหลือเวลาอีก 4 วันที่จะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันที่ 13 กรกฎาคมคุณพิธาจึงได้มีการส่งสัญญาณไปยังสสและสวว่าไม่อยากให้ฝืนมติของประชาชนนะคะโดยเฉพาะสวคุณพิธาได้พูดบนเวทีด้วยนะคะว่าขอโอกาสในการทำงานร่วมกันอีก1 ปีที่เหลือค่ะ โดยตลอดช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ ที่บริเวณด้านหน้าลานด้านหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้นะคะคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคได้มาปราศัยขอบคุณประชาชนโดยใช้ชื่อกิจกรรมนะคะว่าขอบคุณประชาชนฟังเสียงทุกคนก่อนโหวตนายกในวันที่ 13 กรกฎาคมทันทีที่คุณพิธามาถึงนะคะประชาชนส่งเสียงต้อนรับ คุณพิธาได้กล่าวเริ่มต้นบนเวทีบอกว่าฝนจะตกฟ้าจะร้องประชาชนไม่เคยทิ้งตนตนก็จะไม่ทิ้งประชาชนเช่นกันพร้อมทั้งบอกนะคะว่าเหลือเวลาอีก 4 วันวันที่ 13 กรกฎาคมขอสภาบนและสภาล่างตัดสินใจให้ถูกต้องให้โอกาสประเทศไทยไม่ฝืนมติประชาชนคืนความปกติให้การเมืองไทยคุณพิธายังบอกอีกว่าตนไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีที่สมบูรณ์แบบแต่จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ขยันที่สุดและสัญญาว่าถ้ามีปัญหาเมื่อไหร่จะกลับมาที่ถนนแล้วพูดคุยกับประชาชนพร้อมย้ำด้วยว่าพร้อมที่จะเป็นนายกให้กับ ประชาชนทุกคนและขออนุญาตให้นายกที่ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้รับใช้ทุกคนนะคะคุณพิธายังบอกอีกว่าอยากจะพูดไปถึงสมาชิกวุฒิสภาขอชื่นชมสวที่จะลงมติตามรัฐบาลเสียงข้างมากและจะไม่โหวตสวนพร้อมขอโอกาสทำงานร่วมกับสวในอีก1 ปีที่เหลือเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนร่วมกันค่ะ
ฟ้าจะร้อง ประชาชนไม่เคยทิ้งผม ผมก็จะไม่ทิ้งประชาชนเช่นกันเรามาไกล เกินกว่าจะแพ้แล้วครับพี่น้องเหลืออีกนิดเดียวพวกเราจะถึงเส้นชัยไปด้วยกันและผมเชื่อเหลือเกินว่า กับเวลาที่เหลือ อีก 4 วัน เรา จะถึงเส้นชัยแน่นอนและเส้นชัยนั้น จะเป็นของใครไม่ได้ ถ้าไม่ใช่เส้นชัยของประชาชนทุกคน ขอส่งแมสเซจนี้ไปยังพี่น้องประชาชน พวกคุณไม่ท้อ
และล่าสุดตอนนี้นะคะแม้ว่าคุณพิธาจะมีการปราศัยขอบคุณประชาชนเสร็จสิ้นแล้วแต่ว่าตอนนี้ยังเป็นกิจกรรมที่เปิดให้แฟนคลับนะคะที่เดินทางมาร่วมฟังการปราศัยนั้นได้ถ่ายรูปกับคุณพิธานะคะซึ่งก็จะเห็นว่ามีประชาชนนั้นมาต่อแถวยาวเลยนะคะเพื่อที่จะรอถ่ายรูปกับทางด้านของคุณพิธาในครั้งนี้นะคะและอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญในวันนี้มีการฉายจอโปรเจคเตอร์นะคะเป็นจอ LED ขนาดใหญ่ของศูนย์การค้าที่เป็นภาพสีส้มซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพรรคก้าวไกลด้วยค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์วันนี้นะคะในระหว่างที่คุณพิธานั้นได้เดินทางมาทำการปราศัยขอบคุณประชาชนด้วยส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะคุณพิธาก็จะเดินทางไปปราศัยขอบคุณประชาชนที่จังหวัดปทุมธานีค่ะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมปราศัยขอบคุณประชาชนต่อเนื่องนะคะก่อนที่จะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ค่ะ